Baby 你好เจอเธอไปขับรถจะนี่ป่าละได้ป่ะได้ป่ะ
อยากได้เจอเป็นแฟน
ก็วันนี้มา react กับวง LYKN อีกแล้ว เพิ่ง comeback สดสดร้อนร้อนๆเมื่อเย็นวันนี้เลย กับเพลงที่มีชื่อว่า
เรียก
Drip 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 น้ำหยดลงหิน
โอ้
Drip Drip ตื่นเต้นมากเลยนะว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าเห็นแบบ produce โดย URBOYTJ ด้วย
ว้าว
เพราะว่า URBOYTJ ก็เป็นอะไรที่แบบว่าทำเพลง mass เยอะแยะมากมายเนาะไปดูกันเลยดีกว่าแกกับน้ำหยดลงหิน
อืม
Drip
อืม
ต่ออีกคนได้หรอ
โอ้
ว้าย
วาย
ติด LYKN
นักสิบไลแคน ตัวหลังสิบไลเชอร์
เวอร์เกินว้าว
ว้าว
รู้จักปะ
เขาว่าดื้อเท่านั้นที่ครองโลก ถ้าอย่างนั้นฉันก็คงเป็นแชมป์โลก
อุ้ย
จีบยากแค่ไหนก็สู้ไหวทุกรา
โว้ย
ย
เปิดดีนะ
โว้ย
เธอ
ต่อยเลย
เหมือนคน
ว้ายน่ารัก
คนที่แล้ว
ว้าว
ว้าว
นกอิงไม่ฟื้นจีบเธอก็เหมือนคุยกับหินนั่นไง
ตาย ว้าย
อุ้ย อันนี้เป็นอะไรหรอนักพากย์เหรอ อุ๊ยเสียง
อืมเพราะ
เอเวอเรสต์ก้อนหินก้อนไหน Stone ฉันจะหยดทุกวันแบบไม่เว้น
ว้าว
I'ma drip drip drip
เลิศ
for ya น้ำหยดลงหินทุก
เฮ้ย
โอ้
มีวันไหวแน่นอนฉันรอ
อะ
โอ้เลโอ
โอ้ เป็น
มาก มีความคือเจแล้ว
มาก
รักทั้งใจที่มี ต่อให้
เสียง
เดี๋ยวมันก็คลอน
โอ้โห ว้าย งับคือไม่ไหวอ่ะ
ไม่ชินหรอก
เกินไปอ่ะ โอ้
โอเค
I'ma tell you I'ma drip for ya ทุกครั้งที่เจอเธอ
โอ้
ทำให้ฉันจะตายเพราะความสดใสของตัวเธอ This whole wide world ไม่มีใครเหมือนเธอ
อุ้ย MV เก๋นะ
ฉันยอมไม่ได้เพราะเธอเลยจะเอาหรือเปล่า
ว้าย
You got it now And I just wanna take you take you take you down จะเอาหรือเปล่า
เออ เออ
Just tell me now
เออ
And I'ma make it
สั่น
for you ยิ่งเธอไม่ฉันยิ่ง
โอ้โหมันเลี่ยม
ท่อนนี้เพราะมากเลยอ่ะ
ปีนเขาขึ้นสูงแบบเอเวอเรสต์
เท่
ฉันจะหยดทุกวันแบบไม่เว้น I'ma drip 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 and drip it for ya น้ำหยดลงหินทุกวัน
โอ้โหคุณให้ติดหูแล้วเนี่ย
จริง
ให้เธอ
อุ้ยดูดิเขียน
อุ้ย เยี่ยม
เปียกบ้างเชื่อได้มีแค่ไหนรักทั้งใจที่มี
โอ้โห
ต่อให้ใจ
คือเสียงแน่นแบบ
เฮ้ยท่า
เดี๋ยวมันก็คลอน
เออเออ เออ เออ เฮ้ย
โอ้ย น่ารักอ่ะ
ปั่นมากเลยเนี่ย
เดี๋ยวมันก็คลอน
โอ้โห
โอ้ โห
เรื่องเสียงแบบโหดมากอะ
จริงเสียงแน่นโคตร แล้วตัดกล้ามแน่นมาก ช่อเซอร์ไพรส์ฉันรู้สึกว่าตอนที่ฟังชื่อเพลงอะ ไม่ได้มีความคิดว่าเพลงจะมาสไตล์นี้
คือในหัวเราเป็น DRIP แบบนั้น
<laughs> ไม่แล้วได้ฟังที่เพลงที่แล้วของเขาอ่ะมันก็เป็นเพลงแบบแบรนด์ไง
เออ
แล้วพอคราวเนี้ยมาในชื่อ DRIP อ่ะภาพในหัวคือต้องตึ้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 งแน่เลยแล้วแบบภาพปกมันดูมีความเป็นมืดมืดไงนึกว่าเพลงดุแน่น่ารักปั่นกวน
ก็ดุนะไม่ดุหรอก
คือแบบอยากให้ต่อยมันเลยอ่ะ
ได้นะสิ
ไม่ใช่มึง <laughs> ไปถึงห้าคนนี้
อืม
คือสามารถต่อยพี่ไปได้เลยหมัดมัดใจ
เพลงย่อยง่ายฟังสบาย
อ่ะจริง
สไตล์โยบาทีเจจริงๆอย่างที่บอกเออคือมันมีความแบบมีกลิ่นอะไรบางอย่างใช่ใช่ใช่ฟังแล้วแบบชัดมากแต่ว่าแบบมาในรูปแบบของ
เนาะ ท่อนฮุกอะท่อนฮุกชัดมาก
LYKN ก็จะมีความแบบแรปของฮงใช่ไหม
อืม
ที่แบบเลิศมากแล้วก็ความเสียงสูงของวิลเลียมที่แบบโอ้โหเอาไปเลยวิลเลียม
เออ อันนี้คือความ LYKN เลยเนาะ
เออ
เออเราถือแบบวันนี้เด็กคู่เข้ามาแรปด้วยนะต่อจากพงอ่ะ
อ่ะ และท่าเต้นของเลโก้ตอนท่อนฮุกที่เลื้อยเลื้อย
คือ
เออ
นำสายตามากลายเต้นแบบนำสายตาแล้วเสียงตุ้ยอ่ะฉันเป็นคนหนึ่งที่รักเสียงของตุ้ยมันมีความแบบหวานมันมีความแบบนุ่มๆที่แบบไม่ซ้ำกับวินเลียมอ่ะคือคนละสไตล์กัน
อืม อืม
ส่วนคนนั้นนี่ มีความสุข เขิน อารมณ์ดีได้มองหน้าเขาทุกอย่างมันก็แบบ
ถ้าวันไหนคุณนัดว่างเดี๋ยวให้มาต่อยได้เลย
ยอมไหมขอเป็นกระสอบทราย
อันนั้นล็อกซ้อมก่อนนะ
อันนี้อาจจะหมัดหนักไปนิดนึง ก็จบไปแล้วแกสำหรับการ react น้ำหยดลงหินทุกวันหินยังตัวเขาจะเป็นยังไงนะ
เป็นอะไร
มีความสุขแกตั้งแต่จบไปแล้วสำหรับการ react ใครที่เป็นไลค์อยู่หรือแฟนคลับของ LYKN คิดเห็นยังไงกับการ comeback ของ LYKN ในครั้งนี้เนาะก็คอมเมนต์พูดคุยกันมากได้เลยเนาะชอบมากน้อยกันแค่ไหนอะไรยังไงเนาะแล้วก็มีข้อมูลอะไรว่าเขาจะปล่อยอะไรมาอีกหรือเปล่าก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามแล้วก็คลิปนี้อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด Subscribe
ที่สำคัญอย่าลืมกด
Super Thanks กริ่งกิ้งกิ้ง
เราขอลาไปก่อน
สวัสดีครับบ๊ายบาย
แล้วก็วิลเลียมอ่ะ ที่ค้างนั้นน่ะเลิศ
คือที่เป็นโคโซที่ต้องแบบมีอะไรใหม่
เออ
คือเหมาะสมกับ main vocal
จริงๆไม่ต้องใช้ไมค์สักไมค์ก็คือดังมาถึงนี่เหมือนกัน
จริง
พลังเยอะขนาดนั้นเลย
เพราะเขามีคนเชียร์
หรือว่าลุกกลับมา
เออแบบ DRIP ไง
อ๋อ
นึกการมา DRIP รู้จักมาก
เหมือนมาก